ยี่หวาและมดแดงทั้งสองคนเป็นพี่น้องที่รักกันมาก ยี่หวาคนพี่จะมีอายุห่างกับมดแดงประมาณ 5 ปี ยี่หวาได้แต่งงานไปก่อนแล้ว และสามีของเธอก็ชื่อเจด ก่อนหน้านี้ทั้ง3คนเคยเรียนอยู่โรงเรียนเดียวกัน เพราะฉะนั้นเจดจึงรู้จักมักจีกับยี่หวาและมดแดงอยู่แล้ว เมื่อเจดและยี่หวาเข้ามหาวิทยาลัยแล้ว แต่ว่ามดแดงก็ยังคงเรียนอยู่ชั้นมัธยมปลาย เมื่อวันเวลาผ่านไป ความสนิทสนมของยี่หวาและเจดก็เพิ่มมากขึ้น เขาเริ่มได้เป็นแฟนกับยี่หวาในตอนนั้น และเธอเองมักจะชวนเขาไปเที่ยวที่บ้านอยู่เสมอ จึงทำให้เจดได้พบกับมดแดงอยู่เป็นประจำ ด้วยการคบกันมาที่ยาวนานทำให้เจดนั้นก็ได้เห็นความเปลี่ยนแปลงของมดแดง จากเด็กกระโปโลตัวดำๆกลายเป็นหญิงสาวผิวขาวที่รู้จักแต่งเนื้อแต่งตัว และเมื่อเจดกับยี่หวาเรียนจบ มดแดงก็ถึงเวลาต้องเข้ามหาวิทยาลัย และตอนนี้นี่แหละที่ทำให้เจดได้เห็นว่า ความจริงแล้วมดแดงก็เป็นผู้หญิงที่สวยมากคนหนึ่ง จนบางทีเขาก็แอบเผลอมองน้องแฟนอยู่บ่อยๆ แต่ในทุกครั้งที่เขาปล่อยใจให้ล่องลอยไปกับความสวยของมดแดง เขาก็ยังสามารถดึงความรู้สึกนั้นกลับมาได้เสมอ แถมพ่วงด้วยความรู้สึกผิดที่มีต่อยี่หวาอีกด้วย สำหรับมดแดงแล้ว เจดก็เป็นเพียงแค่พี่ชายคนหนึ่ง เคยรู้จักมักจีกันมาตั้งแต่เด็กๆ และตอนนี้เขาก็ได้มาเป็นแฟนของพี่สาวของเธอ ในความรู้สึกของมดแดงไม่ได้คิดอะไรเกินเลยกับเจดไปมากกว่านี้ เจดและยี่หวาคบกันมานานมากพอแล้ว พวกเขาจึงแต่งงานกัน หลังจากที่มดแดงเรียนจบมหาวิทยาลัย และเริ่มทำงานได้ประมาณ 1-2 ปี ตอนนี้เจดก็ได้กลายเป็นพี่เขยเต็มตัวของมดแดงแล้ว พวกเขาก็เปรียบเสมือนคนภายในครอบครัว แต่ก็ไม่มีใครรู้หรอกว่าภายในใจของเจดนั้น ยังคงรู้สึกดีกับมดแดงมากแค่ไหน กินข้าวเยอะๆนะยี่หวาอ่ะนี่ผมตักให้ ผัดเห็ดที่คุณชอบยังไงล่ะ ดูสิผอมแห้งหมดแล้ว ข้าวปลาก็ไม่ค่อยจะกิน วันๆกินแต่ผลไม้ ไม่รู้ว่าจะกลัวอ้วนอะไรกันนักกันหนา เจดบ่นยี่หวายกใหญ่ เพราะเห็นว่าภรรยาของตนเอาแต่ดูแลรูปร่าง จนตอนนี้เธอผอมมากดูไม่น่ารัก ผิดกับมดแดงน้องเมียของเขา เธอมีรูปร่างที่สมส่วน ไม่ว่าจะมองตรงไหนก็ดูดีไปหมด อ่ะนี่ มดแดง พี่ตักไข่เจียวหมูสับให้ก็แล้วกันนะ กินเยอะๆล่ะ ไม่ต้องไปห่วงเรื่องรูปร่างเหมือนพี่สาวของเรา ขอบคุณมากเลยนะคะพี่เจด ตักให้พี่ยี่หวาเถอะค่ะเดี๋ยวหนูก็จะอิ่มแล้ว ยี่หวาเห็นเจดตักอาหารให้กับน้องสาวของเธอ เธอก็ไม่ได้คิดอะไรมาก เพราะมดแดงก็เปรียบเสมือนน้องสาวของเจดไปแล้ว ทำไมถึงกินน้อยล่ะ เดี๋ยวก็ไม่สบายเอาหรอก หรือว่าอยากจะรักษารูปร่างเหมือนพี่สาวเรา เปล่านะคะ พอดีมีชายหนุ่มรูปงาม เขาซื้อผลไม้กับขนมมาให้หนูตั้งเยอะแยะเลยค่ะ วันนี้หนูกับเพื่อนๆก็กินกันเข้าไปเยอะ จริงๆแล้วก็ไม่หิวข้าวหรอกนะคะ แต่เห็นว่าพี่ยี่หวาตั้งใจทำกับข้าวไว้รอก็เลยต้องกิน เจดรู้สึกขัดใจเมื่อได้ยินมดแดงพูดถึงผู้ชายคนอื่น แต่ว่าเขาก็พยายามสงวนท่าทีเอาไว้ หากจะหึงน้องเมียออกหน้าออกตาก็คงจะไม่ดี เพราะภรรยาของเขาก็นั่งอยู่ข้างๆด้วย เขาจึงทำได้เพียงตักเตือนมดแดงในเรื่องของการคบผู้ชาย จริงๆแล้วก็คือห่วงน้องเมียนั่นแหละ นี่เจด เธอไม่ใช่พ่อของยายมดแดงนะ จะไว้หนวดพกปืนเลยไหม ห่วงน้องสาวมากๆ เดี๋ยวน้องก็ไม่มีใครมาจีบหรอก สองคนพี่น้องพูดคุยกันอย่างสนุกสนาน เรื่องที่มีผู้ชายมาจีบมดแดง แต่กับเจดนั้นเขาไม่ได้รู้สึกสนุกด้วย ก็คงทำได้เพียงกินข้าว และนั่งฟังสองสาวพูดคุยกันต่อไป หลังจากที่กินข้าวเสร็จ เจดก็ปล่อยให้ยี่หวานและมดแดงช่วยกันล้างถ้วยล้างจานตามประสาผู้หญิง ส่วนเขาก็เปิดตู้เย็นและคว้าเครื่องดื่มเย็นๆออกมาหนึ่งกระป๋อง นี่เจดเธออย่าดื่มเยอะนะ ยังไม่ทันที่เจดจะได้เปิดกระป๋องนั้นขึ้นดื่ม เสียงภรรยาของเขาก็ลอยตามลมมา สั่งไม่ให้เขาดื่มมากไป เพราะเธอเกรงว่าเจดนั้นจะเมา พรุ่งนี้ต้องมีงานทำต่อ สิ่งนี้ทำให้เจดยิ่งรู้สึกเซ็งมากยิ่งขึ้น เมื่อก่อนตอนคบกันไม่เห็นบ่นอย่างนี้เลย เดี๋ยวนี้อะไรนิดอะไรหน่อยก็บ่น น่ารำคาญจริงๆ รูปร่างหน้าตาก็เปลี่ยนไป เมื่อก่อนยังดูอวบๆหน่อย แต่ตอนนี้ผอมแห้งเชียว ดูยังไงก็ไม่สวยเหมือนกับมดแดง โถเอ้ยตอนนั้นน่าจะจีบมดแดงนะ เจดนึกตำหนิตัวเอง ไม่รู้อะไรดลใจให้เขาแอบชอบยี่หวา ทั้งๆที่เขาเพิ่งจะมารู้ตัวว่าคนที่เขาชอบนั้นก็คือมดแดง ตอนนี้เจดรู้สึกสับสนไปหมดแล้ว หากจะว่าเขารู้สึกผิด มันก็พอจะรู้สึกบ้าง แต่อีกใจของเขาก็ยังคงคิดว่าอยากจะได้มดแดงมาครอบครอง ด้วยความที่มดแดงเป็นผู้หญิงที่สวยคนหนึ่ง ในที่ทำงานของเธอก็มักจะมีชายหนุ่ม แอบจ้องมองมดแดงอยู่เสมอ แต่ว่าก็ยังไม่มีใครที่สามารถพิชิตใจของมดแดงได้ เพราะว่ามดแดงก็แอบหลงรักผู้จัดการของเธออยู่ มดแดงเป็นเลขาของเขา เวลาส่วนมากที่อยู่ที่ทำงานก็มักจะได้ใช้ร่วมกันเสมอ หรือแม้แต่การออกไปพบปะลูกค้า มดแดงก็ต้องออกไปด้วย ทำให้คนทั้งคู่ค่อยๆสนิทกันมากขึ้น แต่ก็ยังไม่มีฝ่ายไหนที่เอ่ยปากออกมา ว่ากำลังให้ความสนใจอีกฝ่ายอยู่หรือไม่ นี่ก็เสร็จงานแล้ว มดแดงขอตัวกลับบ้านก่อนนะคะผู้จัดการ ตรงนี้เปลี่ยวๆอยู่ด้วย ไม่รู้ว่าจะมีแท็กซี่หรือเปล่า ถ้าอย่างนั้นให้ผมไปส่งดีไหม ผมเองก็เป็นห่วงคุณเหมือนกัน ก็ทางมันเปลี่ยวนั่นแหละก็เลยเป็นห่วง มดแดงรู้สึกดีใจที่ผู้จัดการขออาสาไปส่งเธอที่บ้าน มีหรือที่เธอจะขัดใจเขา เพราะมดแดงเองก็รอคอยเวลานี้มานานแล้ว เมื่อผู้จัดการมาส่งมดแดงถึงที่บ้าน เขาก็ยังไม่ได้กลับ เพราะพี่สาวของมดแดงได้ชวนผู้จัดการกินข้าวด้วยกัน กินข้าวเย็นด้วยกันก่อนนะคะผู้จัดการ ดิฉันอยากจะขอบคุณที่คุณขับรถมาส่งมดแดงนะคะ ความจริงแล้วน้องไม่น่ารบกวนเขาเลยนะ ยี่หว่ารู้สึกเกรงใจเขามากๆ จึงอยากจะเลี้ยงข้าวเป็นการตอบแทน แล้วมันก็ยังจะส่งผลดีต่อหน้าที่การงานของน้องสาวของเธอด้วย บรรยากาศบนโต๊ะอาหารเต็มไปด้วยความชื่นมื่น ทุกคนต่างพูดคุยกันอย่างมีความสุข และความเป็นกันเองนี้ทำให้ผู้จัดการรู้สึกผ่อนคลาย ไม่ได้รู้สึกกดดันเหมือนอย่างทีแรก ผู้จัดการลองชิมผัดผักนี่นะคะ มดแดงทำให้สุดฝีมือเลย ก็เพราะรู้ว่าผู้จัดการนะไม่กินเผ็ด เจดรู้สึกว่ามดแดงจะเอาอกเอาใจผู้จัดการของเธอเสียยกใหญ่ และนั่นก็ทำให้เขารู้สึกหมั่นไส้ เป็นผู้ชายไม่กินเผ็ดได้ยังไง คนเรามันก็ต้องแข็งแรง อดทนได้อะไรก็ต้องอดทน แค่กินเผ็ดแค่นี้มันไม่ตายหรอกนะ เมื่อเจดพูดแบบนี้ขึ้นมา ก็ทำให้ทุกคนบนโต๊ะอาหารเริ่มรู้สึกตกใจ โดยเฉพาะยี่หวานและมดแดง เธอทั้งสองคนก็ไม่รู้ว่าเจดเป็นอะไร ความจริงแล้ว ผมก็พอจะกินเผ็ดได้ครับ แต่ว่าช่วงนี้รู้สึกว่าจะเป็นโรคกระเพาะ ก็เลยไม่อยากจะกินเผ็ดให้มาก โรคกระเพาะอย่างนั้นเหรอคะ ดิฉันก็เป็นค่ะ อยากจะหุ่นดีนะคะ ก็เลยทำให้ลดน้ำหนักผิดวิธีไปหน่อย ว่าแต่คุณผู้จัดการชื่ออะไรคะ เรียกแต่ผู้จัดการผู้จัดการ ยี่หวาอยากจะสร้างสถานการณ์ให้มันดีขึ้นกว่านี้ เธอจึงได้ชวนผู้จัดการพูดคุยต่อ ขอโทษทีครับ ผมเองก็ลืมแนะนำตัวไป ผมชื่อไม้ครับ โธ่เอ้ย นึกว่าชื่ออะไร ชื่อยังกับนักมวยแน่ ชื่อมีเป็นร้อยเป็นพันชื่อ แม่ไม่ตั้งให้นะ การพูดจาแย่ๆของเจดครั้งที่สองนี้ ก็ไม่อาจทำให้มดแดงอดทนต่อไปได้อีกแล้ว นี่พี่เจดเป็นอะไรคะ ทำไมต้องพูดกับผู้จัดการของหนูแบบนี้ด้วย เขาอุตส่าห์ขับรถมาส่งหนูนะ ให้เกียรติเขาหน่อยสิ เมื่อเจดเห็นว่า มดแดงออกโรงปกป้องผู้จัดการของเธอ แถมยังต่อว่าเขามากมายขนาดนี้ ก็ทำให้เจดรู้สึกโมโห เขารีบผลุนพลันลุกจากโต๊ะกินข้าวไปอย่างคนไร้มารยาท บรรยากาศบนโต๊ะกินข้าวตอนนี้มันจึงดูไม่ค่อยดีนัก ผู้จัดการไม้กินข้าวต่อเพียงอีก 2-3 คำ เขาก็ขอตัวกลับ ทั้งยี่หวานและมดแดงต่างก็ไม่ได้ดึงรั้งเขาไว้ ด้วยเห็นว่าตอนนี้ผู้จัดการไม้อาจจะรู้สึกไม่ค่อยดี กับสิ่งที่เจดได้พูดหรือกระทำลงไป พี่ฝากขอโทษผู้จัดการของน้องด้วยนะมดแดง ไม่รู้ว่าพี่เจตเขาเป็นอะไร เดี๋ยวพี่ต้องไปจัดการเขาสักหน่อยแล้ว ยังไงก็พูดจากันดีๆนะคะพี่ ไม่รู้ว่าพี่เจตเขาไม่สบายตรงไหนหรือเปล่า มดแดงเดินออกมาส่งผู้จัดการไม้ที่รถ แล้วเธอก็ต้องขอโทษเขาเป็นการใหญ่กับเรื่องที่เกิดขึ้น ผมว่าพี่เขยของคุณมีอาการแปลกๆนะ ยังไงคุณก็ต้องระวังตัวเอาไว้ด้วยมดแดง นี่ผู้จัดการหมายความว่ายังไงคะ ให้ฉันระวังตัว ผู้จัดการไม้ไม่ได้พูดอะไรมากไปกว่านี้ เขาส่งยิ้มให้เธอแล้วบอกฝันดี ซึ่งสิ่งนี้ทำให้มดแดงรู้สึกใจฟูขึ้นมาเป็นกอง และเธอก็รู้ว่าผู้จัดการไม้คงไม่ได้โกรธเธอ ฝันดีเหมือนกันนะคะ เอาไว้เจอกันที่ทำงานพรุ่งนี้ค่ะ ขับรถดีๆนะ เสียงรถของผู้จัดการไม้แล่นออกไปแล้ว แต่ภายในบ้านก็มีเสียงทะเลาะเบาะแว้งเกิดขึ้นมาแทนที่ นี่มันอะไรกันนักกันหนานะพี่เจตอยู่ๆก็เป็นบ้าอะไรขึ้นมาก็ไม่รู้ มดแดงบ่นแล้วก็รีบวิ่งเข้าไปดูคนทั้งสองภายในบ้าน ทำไมเธอต้องพูดแย่ๆกับผู้จัดการของมดแดงแบบนั้นด้วย มันไม่ดีเลยรู้ไหม ยี่หวาต่อว่าสามีเป็นการใหญ่ หลังจากที่ผู้จัดการไม้กลับออกไปแล้ว ก็เธอดูสิยี่หวา หน้าตามันไว้ใจได้ที่ไหนกันล่ะ เธอไม่รู้สึกห่วงน้องสาวของเธอบ้างหรือยังไง ฉันน่ะไม่ใช่พี่แท้ๆนะ แต่ฉันก็ยังเป็นห่วง ยี่หวารู้สึกว่าเจดูเป็นห่วงมดแดงผิดปกติ ทั้งๆที่ผ่านมาเธอไม่เคยคิดอะไรแบบนี้มาก่อน แต่สิ่งที่เจดเป็นในตอนนี้มันทำให้เธอรู้สึกใจหาย ห่วงน้องมันก็ห่วงได้นะ แต่ควรจะมีขอบเขต เธอรู้ไหมว่าเธอทำเกินไปแล้ว ยี่หวารู้สึกโมโหเจดมาก จนเธอไม่สามารถที่จะพูดคุยกับเขาต่อได้ จึงได้เดินหนีขึ้นไปบนห้องนอน ตอนนี้เจดก็เริ่มรู้สึกแย่ที่ทำให้ภรรยาของเขารู้สึกไม่ไว้ใจ หนูจะไม่ต่อว่าอะไรพี่หรอกนะพี่เจด เพราะว่าหนูก็คิดว่าพี่เป็นพี่ชายคนหนึ่ง แต่ว่าหนูขอร้องได้ไหมอย่าทำแบบนี้อีก มันดูไม่ดี นี่ดีนะที่ผู้จัดการไหมเขาไม่ได้โกรธพวกเราเลยสักนิด นี่มดแดงชอบมันอย่างนั้นเหรอ ไอ้ผู้จัดการหน้าจืดนั่น เจดเริ่มแสดงอาการหึงหวง มากเกินกว่าที่พี่ชายจะหวงน้องสาวปกติทั่วไป และอาการนี้ก็ทำให้มดแดงรู้สึกกลัว เขาเป็นอย่างที่ผู้จัดการพูดจริงๆ เธอควรที่จะอยู่ห่างเขาไว้ แล้วนี่พี่ยี่หว่าไปไหน หนูว่าพี่ควรจะไปดูพี่เขาหน่อยนะ เจดพยายามข่มใจ พยักหน้าและทำตามที่มดแดงบอกแต่โดยดี เขาเดินขึ้นห้องไปอย่างเงียบๆ เพื่อไปดูว่ายี่หว่าภรรยาของเขาเป็นอย่างไรบ้าง ทำไมพี่เจดดูน่ากลัวแบบนี้นะ เขาไม่เหมือนพี่ชายคนเก่าของเราเลย มดแดงครุ่นคิดอย่างหนักว่าเธอควรจะทำอย่างไรกับสถานการณ์แบบนี้ เธอไม่อยากจะให้ยี่หวาและเจดต้องมาทะเลาะกันเพราะมีสาเหตุมาจากเธอ ตายแล้ว พี่เขยของเธอเป็นแบบนี้เลยเหรอ นี่เขาแอบหลงรักเธอหรือเปล่า มดแดงเล่าเรื่องเมื่อคืนให้กับเพื่อนที่ทำงานฟัง หลายๆคนเองก็ลงความเห็นว่า พี่เขยของเธอนั้นอาจจะกำลังหลงรักเธออยู่แล้วก็เกิดความหึงหวง บ้าน่าพวกเธอนี่คิดอะไรอกุศลที่สุด แต่อีกใจหนึ่งของมดแดงก็ไม่ได้คิดว่ามันจะเป็นอย่างนั้น เธอจึงคิดว่าต้องหาทางหนีทีไล่ เธอไม่อยากจะเป็นสาเหตุทำให้พี่สาวของเธอและพี่เขยต้องทะเลาะกันไปมากกว่านี้อีกแล้ว อะไรนะมดแดง เธอจะย้ายไปอยู่ข้างนอกอย่างนั้นหรอ แล้วจะอยู่ยังไง เป็นผู้หญิงตัวคนเดียวมันอันตรายนะ ยี่หว่าไม่เห็นด้วย หากมดแดงจะย้ายออกไปอยู่ข้างนอกเพียงลำพัง เอานะพี่หนูโตแล้ว ตอนนี้หนูก็หาที่พักได้แล้วด้วย อยู่ใกล้บริษัทนั่นแหละ เจดผู้ซึ่งแอบฟังสองคนพี่น้องพูดคุยกันอยู่ เมื่อเขาได้รู้ว่ามดแดงกำลังจะย้ายออกไปอยู่ข้างนอก เขาเองก็รู้สึกไม่เห็นด้วย แต่ตอนนี้หากจะเข้าไปห้ามก็คงจะดูไม่ดี เอาละเอาละมดแดง ถ้าหากว่าน้องอยากจะย้ายไปอยู่ข้างนอก พี่ก็จะไม่ว่าอะไร แต่ต้องสัญญานะว่าจะดูแลตัวเองให้ดีๆ อีกอย่างหนึ่งถ้าหากว่าไปแล้วก็ต้องกลับมาเยี่ยมหลานด้วยนะ มดแดงได้ยินพี่สาวพูดแบบนั้น เธอก็รู้สึกแปลกใจ และในที่สุดพี่สาวของเธอก็เฉลย ว่าตอนนี้พี่สาวของเธอท้องได้2 เดือนแล้ว และต่อไปมดแดงก็กำลังจะได้เป็นคุณน้า นี่จริงเหรอเนี่ย หนูดีใจที่สุดเลย หนูจะได้เป็นน้าแล้ว พี่ต้องดูแลตัวเองให้ดีนะ แล้วนี่พี่เจตเขารู้เรื่องหรือยัง เขาคงจะดีใจมากๆ ยังไม่รู้หรอก พี่ยังไม่ได้บอก ก็ยังงอนเขาไม่หายจากเรื่องเมื่อคืนนั่นแหละ เจตที่แอบฟังอยู่แล้ว เขาก็เพิ่งได้รู้ว่าภรรยาของเขากำลังตั้งครรภ์ เจตรู้สึกดีใจมากอย่างบอกไม่ถูก แต่ครั้นจะวิ่งออกไปหาภรรยาก็เกรงว่าทั้งสองคนจะรู้ ว่าเขานั้นกำลังแอบฟังอยู่แล้ว เจตเริ่มรู้สึกผิด ตอนนี้เขากำลังจะกลายเป็นพ่อคน เขาไม่ควรคิดที่จะนอกใจภรรยาของเขา โดยเฉพาะกับมดแดง ผู้ซึ่งเปรียบเสมือนเป็นน้องสาวของเขานั่นเอง ตอนนี้เจตคิดว่าเขาควรจะกลับตัวกลับใจ เตรียมทำหน้าที่พ่อที่ดี และกลับมาเป็นสามีที่ดีให้กับยี่หวาอีกครั้ง เขาได้มาคิดดูแล้ว หากว่าเขาไม่ได้มีความรักที่จริงใจให้กับยี่หวา เขาเองก็คงจะไม่แต่งงานกับเธอ ส่วนความรู้สึกที่มีต่อมดแดงน้องสาวของยี่หวานั้น มันคงจะเป็นเพียงอารมณ์ชั่ววูบ ที่เห็นน้องสาวมีความสวยสดงดงามตามกาลเวลา ในที่สุดเจตก็เข้าใจตัวเอง และเขาก็ได้ปรับความเข้าใจกับยี่หวาและมดแดงอีกครั้ง ทางด้านมดแดง หลังจากที่เธอย้ายออกไปอยู่ข้างนอก เธอก็ได้พัฒนาความสัมพันธ์กับผู้จัดการไหม ทั้งสองคนได้ตกลงคบหาดูใจกัน มดแดงคิดว่าเธอน่าจะย้ายออกมาอยู่ข้างนอกตั้งนานแล้ว ไม่ควรพึ่งพาพี่สาวของเธอนานแบบนี้ จนทำให้เกิดปัญหาต่างๆขึ้น